ถามว่าชอบธูปกับอ่าชุดขาวชุดขาวที่เห็นนี่คือใบแดงเขาเรียกใบแดงที่ ปีที่แล้วแปดงวดติดเก้างวดติดนะ ผมชอบสองมากกว่า สองไม่รู้ว่าสองอะไรแหละแต่ผมชอบสองแปดผมฝันเห็นบ้านหลังเก่ามาสามวันติด นะ อ่าที่เพิ่มในไลฟ์ช่องจริงป่ะครับนี่ผมใช่ใช่ใช่ครับ ทีเนี้ยสองพันสามร้อยคนแสนใจแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่เสือมังการส่งไอศครีมพี่ชมพู่ด้วยนะครับดอกกุหลาบแล้วก็พี่ บิมบิมนะครับหัวใจนะครับอ่ะทีนี้ ทุกคนครับทั้ง สองพันสี่ร้อย กว่าท่าน ทุกคนอยากเห็นบ้านฟ้าของจริงของอาจารย์นอตตี้ไหม นะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหม ของจริงนี่ฟังไว้ก่อนไม่มีปากเวฟไม่มีขายหัวอ้าวพี่ก้องเกียรติบ่นี่ สวัสดีครับออานเมนผมแน่เขียดเด้อโอ้ยพี่ชายครับ ข้าโมอยู่สวัสดีพี่ก้องเกียรติด้วยครับเอ๊ะไม่เขียดแท้จังไหนก็ขอหยอดน้ำมือก่อนล่ะ <laughs> ให้ได้เกิดน้ำแน่เด้อนะครับบ่อยู่บ่ได้ไปซอยงานก็ให้แหน่หยอดกันเลย <laughs> อ่ะนะครับ เจ้าเป็นไผ <laughs> ข่อยยีบอกเจ้าไม่นี่ล่ะ ข่อยยีบอกเจ้า ข่อยยีบอกเจ้าเขาเมื่อนี่ข่อยมูจักเจ้าคือกันล่ะ นะ <laughs> ครับอ่ะขอวิ่งหน่อยวิ่งตัวนี้ครับ สองพันหกร้อย คนสวัสดีครับวิ่งตัวนี้ครับ อ่ะทีนี้อธิบายครับ ทุกคน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ตรงหน้าโปรไฟล์เนี่ยเห็นไหม พี่ก้องผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะผมขอโม้แป๊บหนึ่งพี่ก้อง อ่ะตรงหน้าโปรไฟล์ตรงนี้ เห็นไหมครับ ฝากไปติดตามพี่ชายพี่เสือกับพี่ก้องด้วยนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมอ่ะเห็นทุกคนคลิกเข้าไปบักรูปแว่นตาดำนะครับรูปแว่นตาดำนี่ใครมาสำนักก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้นะครับแว่นตาดำกดเข้าไปปุ๊บผมจะเขียนไว้เลยว่าบ้านฟ้าชื่อ ณัฐพงศ์สุภพิษเราก็ไปค้นหาของจริงเนี่ยจะมีเครื่องหมายถูกด้วยผู้ติดตามหกแสนนะครับบ้านฟ้าหลักอ่านั่นแหละลองไปทำดูนะครับมีอะไรไปดูในบ้านฟ้าเพราะเห็นอย่างไรนี่แม่โปรไฟล์ครับเนี่ยเนี่ยรูปโปรไฟล์ผมเนี่ยคลิกเข้าไปผมจะเขียนเลยบ้านฟ้าณัฐพงศ์สุภพิษนะ ใส่ชื่อให้ถูกนอหนูก็คือนอหนูนะครับอ่านั่นแหละโอเคยังทุกคนโอเคไหมถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวจะโชว์อีกรอบ สองพันเจ็ดร้อย คนโอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมเข้าใจไหมที่พูดไปเมื่อกี้ครับถ้าเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจบอก เอฟ ซี ติดตาม TikTok ผมเนี่ยนี่นะครับอันนี้พี่ชายอาจารย์นะฝากไปติดตามด้วยครับนี่ก้องเกียรติสมปรารถนาปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคทุกคนโอเคเข้าใจเนาะเห็นแล้วเนาะนั่นคือบ้านฟ้าของอาจารย์จะเป็นณัฐพงศ์สุภพิษก็คือนัทนอหนูนะครับสุภพิษนะของจริงจะมีเครื่องหมายถูกว่า search ไปของปลอมจะขึ้นเยอะมากผู้ติดตามหกแสนครับของจริงไม่ทักไปหา ไม่มีปากเว็บไม่มีขายหวยไม่มีแอดมงแอดมินอะไรทั้งสิ้นถ้าเห็นคือปลอมกดออกทั้งหมดเลยครับไม่งั้นจะโดนหลอกครับทีนี้ถ้าจะเอาเป็น สระเอพอพานจอจานพอสระเอ อ่า อันนั้นหลักอาจารย์พอพานหลักอาจารย์น่ะ ผู้ติดตามจะ เก้าจุดหนึ่ง แสนนะครับจะค้นอย่างนี้ครับตำหนักปู่ใหญ่ แล้วเราก็เว้นวรรคอาจารย์น็อตน็อตนี่ไม้เลขเจ็ดเว้นวรรคพาเที่ยวอันนี้ เก้าจุดหนึ่ง แสนก็จะขึ้นเลยนะครับ จะมีทุกอย่างครับให้ดูนะครับมีทุกอย่างให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมโชว์อีกรอบแล้วกัน นะครับเนาะส่วนใครอยากได้เสื้อ อยากได้ทูบอะไรอย่างเงี้ย กดตรงหน้าโปรไฟล์ก็มีระวังกดไปไปเจอช่องปลอมไป ถ้าไปเป็นขายหวยปักเวพนันปลอมครับของผมมีแค่บจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับอืม เนาะ ถ้าใครที่ F ไอเอาเสื้อเอาทูบกับอาจารย์ก็จะได้เข้าห้องฟรีนะครับ ประมาณนั้นอ่ะโอเคแคปครับนับหนึ่งถึงสามนะครับ สวัสดีพี่จุ้ยเจริญลาภครับโหตามมาทั้งทีมเลยเหรอเนี่ยสวัสดีครับ ไปน้ำท่วมอีกไหมมือใดครับอ้าวสวัสดีเค้กครับไปน้ำกันบ่ไปน้ำกัน เค เอฟ ซี นะครับ ใส่แว่นตาบ่ แมนแมนครับใส่แว่นตาสีดำมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าครับขันบ้านฟ้าอ่ะดูนะครับพร้อมนะพร้อมแล้วนับหนึ่งสองและสามครับนับหนึ่ง สอง ห่วยห่วยสามโอเคใครไม่ทันเอาใหม่อีกรอบเพราะว่าเดี๋ยวจะปิว ปกติไม่มีนะครับปกติต้องอยู่ในอ่า ในบ้านเขียวครับอันนั้น นับหนึ่ง สอง สามโอเคใครไม่ทันเอาใหม่อีกรอบไปยุครับผมกลับบ้านวันที่สองโอเคครับเดี๋ยวยังไปน้ำกันครับน้องชายนับหนึ่งสองและสามครับโอเคใครไม่ทันเอาใหม่เดี๋ยวให้มันรีก่อนครับ เดี๋ยวมันจะถือ ปิวนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณเดี๋ยวผมตั้งเป้าหมายก่อนโอ้ใครส่งดอกกุหลาบให้พี่เสือส่งดอกกุหลาบให้ผมบ่ไอ้กล้องจะส่งให้คอยแม่ นะครับเดี๋ยวผมตั้งเป้าหมายก่อน เพิ่มเป้าหมายอัตโนมัติปะนะ เอาเพิ่มเลยอย่าเคสอย่างเพิ่มเลยบาทนี่ อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้ของขวัญนะครับพี่ๆโอเคหรือยัง อ่าใช่ครับ มืออื่นมือฮื้อนี่แหละครับ มืออื่นมือฮือนี่แหละก็คือเออว่าภาษาอีสานคืออันนี้ที่ให้เบิ้งนี่ มืออื่นมือฮื้อนี่กลับมาแล้วดิครับบ่ได้ไปไสเลยครับ ต้องบอกก่อนนะว่า ไม่รู้นะว่าออกอะไรขอบคุณพี่เสือครับพี่เสือเดี๋ยวต้องให้รางวัลแล้ว พี่เสือผมมียอดนะ พี่เสือ <laughs> ไปเที่ยวว่างน้ำเย็นน้ำผมบอ <laughs> อ่ะ สองพันสามร้อยคนนะครับไม่ทันยกใหม่อ่ะฟังก็คืออันนี้ มือมือแหละผมไม่ได้ไปไหนนะสำนักเปิดเหมือนเดิมตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้เมื่อกี้ก็เพิ่งมาสามสิบสองคน ห้าโมงกลับหมดแล้วตอนนี้จะปิดสำนักแล้วนะครับแบ่งผมน้ำในอ๋อได้เลยพี่เสือสบายเอาไปทักสองเนาะ เบน เบนวังสารคามโอ้โหมาดูทั้งทีมเลยขอบคุณครับนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็ใครอยากมานะครับตำหนักปู่ใหญ่อน็อตนะครับใกล้กับธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับเดี๋ยวเราถ่ายแต่ตรงนี้มามาเอากล้องมาแม่ เนี่ยเนี่ยเรายืนเป็น background ด้านหลังเป็นองค์ปู่ดีกว่าอ่าใครที่ไม่เคยมาชมนะครับ ตำหนักใหญ่มากมีถ้ำมีอะไรด้วยนะครับงบประมาณก่อสร้างก็เยอะอยู่นะครับเนาะกว่าจะเสร็จนะครับเนาะ อ่า อุ้ยโทรศัพท์ตกแป๊บนึงพี่น้อง อุ้ย แนวไหนนี่เกอร์ พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง โทรศัพท์ตก โอ้ย ตกสูงเลย พี่น้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ตก ได้แล้วได้แล้วเป้าหมายทรงเงียงนี่ยาดมปะนี่ อ่ามีคนถามว่าสั่งธูปยังไง ผมยังไม่มีตะกร้าก็คือพี่เห็นตรงนี้ไหมอยากได้ธูปอ่ะเห็นตรงนี้ไหม อ่าของผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอนามนพิมพ์เลยใน Google Map อ่ะตำหนักปู่ใหญ่ออนอตมันขึ้นเลยครับใกล้กับธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาครับ ที่คอสวมพระอะไร อันนี้คือชุดตะกรุดท้าวเวสครับเป็นของประจำสำนักที่ปังที่สุดเลย นะครับ ส่วนในเนี่ยแล้วก็กำไรรุ่นแรกแล้วก็นะครับหลวงพ่อกลวยตรงนี้นะก็ อันนี้ก็มีอันนี้ มันบอกว่าไหนเนาะราคาเลยยังไงมันบอกว่าไหนเนาะพารา พาราสี่เก้าเก้าอันนี้ถ้าทูบเนี่ย พาราร้อยเก้าเก้าถ้าเสื้อสามเก้าเก้านะครับเห็นตรงนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดูใหม่เห็นตรงนี้ไหมโปรไฟล์พี่คลิกเข้าไป พี่คลิกเข้าไปปุ๊บระวังมิจฉาชีพมันดูดคลิปผมไปนะคลิกเข้าไปปุ๊บพี่จะเห็นเลย บ้านฟ้าณัฐพงศ์อุพิษแล้วก็ บูซาเห็นไหมผมเขียนไว้น่ะนั่นแหละ บ้านเขียวสามารถกดตรงนั้นได้ ให้ลูกให้หลานทำให้ก็ได้ นะครับก็เอาหน้าไม่กินอีกนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวยกให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งสองพันกว่าคนมาคนเมืองเท่าไหร่
เข้า
หืม
สี่สิบกว่าคน
ยูทูบอ่ะ
แม่น
อ่ะอีกรอบนะครับพร้อมนะ อาจารย์น็อตตี้เดี๋ยวอ่านก่อนเนื้อเป็นอะไรเย็นแท้ ซื้อหยุดส่งตำหนักเลยค่ะ หืมบ่บ่เข้าใจครับ อ่ะแคปนะครับนับหนึ่งถึงสามพอ one two three หนึ่ง สอง สามมาตัวว่าให้คนเบิ่ง